สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ เช้านี้เนาะค่ะ มาลุยงานบ้านป้าสุใจเนาะค่ะ มาลุยงานบ้านป้าสุใจ ค่ะ บุกทั้งลุย โอ้ย ดอกทานตะวันของป้าสุใจ นะ เออ เขาว่าดอกมันสิหันไปทางทิศตะวันเผือกเกาะทิศตะวันออกบ่ ค่ะ ดอกทานตะวันป้าสุใจ งามมากเลย กำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ ดอกทานตะวันสวยๆ เป็นดอกบานเบิดเลยเหรอคิง
สิลกมือเลย
เออ เสือนะมือ อันนั้นน่ะน่าสิเป็นพันธุ์เหยื่อบ่
ขอเราต้นหนึ่ง อันนี้ก็ขอเรา
นี่
ยายอยู่นะเพื่อนนะบาด
ดอกทานตะวันป้าสุใจ บานสะพรั่งงามขนาดเนาะค่ะ ตรงนั้นยังไม่เป็นดอกเลยค่ะ มาฮอดกับทีมช่างก็มีรอช้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก่ออิฐนะคะ มื้อนี้ก่ออิฐ สร้างศักดิ์สิทธิ์รับผิดชอบด้านนี้บ่
ก็น่าจะใส่นะ ใส่นะ อะไรแก๊กๆ อะไรแก๊กๆ ปูนบ่
มื้อนี้ก็ช่างเทิด ช่างซัก น้องคิงเนาะค่ะ คุณพ่อทราย มาด้วยกันสี่คน
ขลุนปูนบ่
สี่คนขลุนปูน
แก๊กๆ เธอมาอะไร มาซื้อดอกไม้บ่
ดอกอะไร
ดอกเนี้ย ดอกตะวัดบ่ นี่ดอกอะไรนั่น
ดอกเจ้าที่เจอเกิดนี้
จะเอาดอก
นี่ค่ะช่างศักดิ์จะก่อด้านตรงหน้าต่างเนาะคะนะ
โอ้มาแล้วบอก
ตรงหน้าต่างแล้วก็ยับมาประตูเนาะคะ
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ส่วน ช่างเทิดกับ
มาแม่มาแม่มาแม่
พ่อคุณพ่อก็จะ ก่อด้านหลังของห้องครัวนะคะเนาะห้องครัว
ใจละวีโบเด้ โอ้ยอีหลาที่ไหนมา โอ้โห วีโบเด้ลูก ฮะ ไม่ยัง วีโบ
เห็น
วีโบเลยลูก วีโบไปไหน ฮะ
เห็นเนาะ
ผู้เพิ่นเฮาดีเด้ถามดีดี ที่ลังอานน่ะคุณแล่นมาแต่ข้างหลังคุณ
เอาใส่จังมั่งก่อน
ไปใส่วะ อันนี้ลูกไฟอันนี้
ฮะ หลาน
ร้านไผ
นี่
อ๋อ เอ้าลืมเห็นพ่อใหญ่
หลาน
อันพ่อใหญ่นี่บอกที่ว่าอัน ไม่เสียบ มือ
แมน <laughs>
บ่ เจ้าอ๋อมันเจ้าไว้ดอกมันไม่ไผ่ อ๋อนี่ได้มาแล้วมาแต่ไสคุณมาแต่โอ้ไปหาตามาบ่นี่หั่น นี่ล่ะไปหาตามาบ่ คุณล่ะอีตมห่วย บ่ย พากันไป หาตาเลี้ยงงัวคุณมาหั่นบ่กล้วยน้ำมาแล้วพาลูกมันไป อือหือกี่ตมกู กูห่วยนั่นเด้ อีหล่ะอีหล่ะ หกไหมลูก ไปญาติมันนั่นลูกซะ
เห็นอยู่บ่คุณพ่อ นี่ตัวนี้บ่ ต้องอาศัยแว่นตาขยาย
เอาบัดนี้ ทางนี้หันใจประตูให้มันแล้วเด้อทางนี้ค่ะเพราะว่าได้ออกสบายเด้ มันจะไปทางใดบัดนี้สุเจ้าอ้อมมัน <laughs> มีทางไปเด้ เฮ็ดประตูเนี่ยมันแล้ว แต่เฮ็ดวงกบนี่มันแล้วซะก่อน มาเทื่อก่อนทั้งนี้คือแป๊บเดียวเท่านั้นหรอวะเนาะ แป๊บเดียวเพราะว่ามันต่ำ
ก่อไล่ไป
เพราะอะไร ยายจะได้ออกสบายไหม
ไปมัน
ไว้เราจะได้ไปใส่ทั้งคุณกับตัดทั้งมีกับตัดไม่
บอกนะ
สร้างเออ ยายแล้วคือว่า
สับ
อีหลานไป ใส่อันนั้นไปห่วยมากแบบว่า มีอยู่เนาะ
พอก่อน
จังหน่อยย่างจะเอา
นี่เนาะค่ะหน้ามาฮอดหน้างานก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะย่างสวนสันสวนสันสวนสันซะก่อน
ยังมาบ่ไปครับ
ย่างไปย่างมาซะก่อนทันได้เข้าที่เข้าทาง
มาตกแรง วัน กินแล้ว
ค่ะ
เจ้าจะเอากันเท่าแก่หนีไม่ได้เด้อนั่งนั่นดี
มันก็ซ้อนละสิ
กันเท่าแก่อยู่ในเงี้ยก่อน
นั่งคุยกันกินยาพ่อคนแหละ
ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับหน้างานเนาะค่ะเนาะ จัดแจงหน้างานเนาะค่ะยังมีเข้าที่เข้าทาง ย่างสวนสันสวนสันกันอยู่
ยาให้
<laughs>
คุยกันเซ้ยแหละว่าพื้นพ่อ
ย่างแรงมา ย่างลงมา
ที่สระบุรีบ่
ย่างมา
อืมเป็นหยัง
ของแท้เด้เนาะที่สระบุรี
มีแข็งเนาะ มีแข็ง
สระบุรี
นี่ค่ะกับ ประมาณนี้เนาะค่ะโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้าค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากจ้า
รถนี่ไม่มีบ่ยิง มี ขี่มาไป
โอ้ตาย <laughs> เอามีเอามารถดำเนาะ
รถดำมันรถอยู่
<laughs> รถดำมา
ขายอยู่บ่สะดอก ไม่อยู่นะ อยู่อีก